เอาแล้วไงนางเอกดังเปิดตัวคบหนุ่มคราวพ่อเปลี่ยนใจอยากมีลูกแล้วค่ะ แม้ว่าจะอายุห่างกันถึง 28 ปี แต่ด้วยความรักของทับทิมอัญญารินและไทยเอกพันธ์ที่มีให้กันไม่เคยสั่นคลอนหวานมุ้งมิ้งไม่แพ้วัยรุ่น แถมดูท่าทางสาวทับทิมจะเข้าได้ดีกับลูกๆของไทย มีโมเมนต์ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด ขณะเดียวกันคุณแม่ของสาวทับทิมเองก็ไฟเขียวเต็มที่ขณะที่ล่าสุด ทับทิมและไทยได้ควงคู่มาพูดคุยในรายการสามแซ่บพร้อมแย้มเรื่องการมีลูกบ้างแล้ว ถ้าวันหนึ่งความรักไปถึงวันวิวาห์ทับทิมบอกว่าจริงๆก่อนหน้านี้ไม่เคยคิดจะมีเรื่องลูกเลย แต่อาจจะด้วยวัยที่โตขึ้น บวกกับได้เจอกับพี่ไทยมันเป็นความคิด ความรู้สึกที่เปลี่ยนไป เริ่มอยากมีลูกเหมือนเขาบ้างแล้ว และทับทิมเองก็มีการปรึกษาเรื่องนี้กับพี่ไทยด้วยว่า ควรไปพบคุณหมอ พูดคุยเกี่ยวกับการฝากไข่เอาไว้บ้างเลยดีไหม เพราะปัจจุบันก็อายุ 35 ปีแล้ว เอาเป็นว่าในอนาคตจะเป็นอย่างไรก็ต้องรอลุ้นและติดตามความรักของทั้งคู่ไปด้วยกันค่ะ